3 ข้อควรรู้ก่อนที่จะเริ่มลงทุนหุ้นมีอะไรบ้างวันนี้นะคะไอซ์ทัทิชาเทรดเดอร์และก็ทาง SBITO จะมาช่วยให้การลงทุนของทุกคนเป็นเรื่องที่ง่ายและก็สนุกสนานมากขึ้น ไม่ว่าคุณอยากจะลงทุนเพื่อการเกษียณ อยากจะหาเงินรายวัน หรืออยากจะลงทุนเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ กับช่องทางของ SBI Thai Online ทุกช่องทางค่ะ และข้อแรกที่นักลงทุนจะต้องรู้สำหรับมือใหม่จะต้องมีการเปิดพอร์ตหุ้นใช่ไหมคะสำหรับประเภทแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือบัญชีแบบ cash balance ก็คือการใช้เงินสดเนี่ยเข้าไปซื้อหุ้นค่ะ มีเงินเท่าไหร่ซื้อได้เท่านั้น และสำหรับประเภทที่2นะคะจะเป็นแบบ margin ค่ะ นั่นก็คือการกู้ยืมเงินนะคะ เพื่อที่จะนำไปเพิ่มอำนาจในการซื้อขายบัญชี margin เนี่ยจะเป็นแบบ 50 ต่อ 50 นะคะ ก็คือมีเงินเท่าไหร่เทรดเพิ่มได้เท่าตัวค่ะ อย่างสมมติว่าเรามีเงินอยู่ที่ 100,000 บาท ถ้าหากว่าเราใช้บัญชี Margin นะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อหุ้นได้ถึง 200,000 บาท หรือเรียกง่ายๆว่ามีอำนาจในการเทรดเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยก็แนะนำว่าให้เปิดพอร์ต Cash Balance ก่อน ถ้ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคนิคหรือว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุนมากขึ้น ค่อยขยับไปบัญชี Margin ค่ะ และข้อที่2นะคะเราต้องรู้ก่อนว่านักลงทุนเนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเราเนี่ยจะต้องศึกษาก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับสายไหน บางคนบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทนั้นๆนะคะ ก็จะต้องลงทุนแบบ VI หรือว่าถือหุ้นระยะยาวค่ะ และสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะหากระแสรายวันนะคะ ได้กำไรแบบวันต่อวันไปเลย แบบนี้เขาจะเรียกกันว่าสายเทคนิคนะคะ หรือว่าเป็นการเทรดหุ้น หรือเรียกอีกอย่างว่า day trade ค่ะและข้อที่ 3 ค่ะในเรื่องของผลตอบแทนนะคะ ก็จะแบ่งเป็น Capital Gain นะคะหรือว่ากำไรจากหุ้นค่ะ และผลตอบแทนประเภทที่ 2 นะคะก็คือ Dividend Yield หรือว่าเงินปันผลค่ะสำหรับเงินปันผลนะคะ เราเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อที่เราถือหุ้นตัวนั้นไว้จนกว่าเขาจะมีการประกาศขึ้นเครื่องหมาย XD ซึ่งในเรื่องนี้ไอซ์จะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันอีกทีนึงนะคะว่าจะต้องซื้ออย่างไรถึงจะได้เงินปันผล แล้วก็ต้องซื้อยังไงให้เราได้ต้นทุนที่ดี แล้วก็ได้เงินปันผลไปด้วย ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะติดตามทุกๆช่องทางของทาง SBITO ไว้นะคะ อันนี้เนี่ยเราเพิ่งจะทำคลิปมาได้แค่ 2 คลิปเท่านั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับไอด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ และสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนในแง่ไหนอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ